เฮ้ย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  เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปใส่วะเฮ้ยเฮ้ยเอาไปใส่นั่น
ไปเล่นดินข้างบน เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เบิ่งเบิ่งเพิ่น เบิ่งทาแม่ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องpaoตามติดชีวิตช้างนะคะ
เอา
ไก่
อาบน้ำก่อนวันนี้
พี่จะอาบน้ำ
อาบน้ำก่อน มาเบียดมา เอา ไปยังไม่รู้ โอ้โหสั่งหน่อย อาบแล้วนี่ ขาแตกไปเลยแต่เว้ย ขาแตกล่ามไป เอา ขาแตกล่ามไปเด้อ
เอายางมา
ฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เบิ่งเบิ่งเพิ่น เบิ่งทาแม่ <laughs> โอ้ยดูดากดูตูด <laughs>
ตูดใหญ่มาก
พ่อแม่ FC ฝากตีตูดตีตูดแค่นี้ไม่สะเทือนมิ่งเลย <laughs> ใช่ไหม เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ
จะไปเขากล้องกับเขา
ถอย สิมามึงพ่อแม่ FC บ่ ฮะ เบิ่งเบิ่งกินใบใหญ่แล้ว
พี่เห็นพี่ไหม
กินใบใหม่มิ่งกินใบใหม่แล้วออกไงเนี่ย
เป็นอย่างพืชธรรมชาติ กินได้เลยนะ ไม่เขียวหรอไหม แต่ปะ กินไม่ว่าเป็นอย่าง ก็ มิ่งเป็นสัตว์กินพืชเนาะพี่เจี๊ยบจะไม่มิ่งกินใบไม้ได้ไงมั่วหรือเปล่า รอบนี้ ดูตัวโอ้สูงมากแล้วนี่ ดู สูงครับ
ไปช่วยคุณตาเก็บ
เดี๋ยวเอาคุณแม่เข้าไปในบ้านก่อน ดูมิ่งเลยนะเจี๊ยบ แม่ขึ้นนิ่ง เดี๋ยวสิจับอาบน้ำเลยมื้อนี้ สิไปเล่นขี้ดินมอมแมมอีกบ่ บ่เหลือเนี่ยแหละใช่ปะ เอายก ยก ยกโชว์มัน โอ้ช้างกินน้ำนานเหมือนกันนะนี่ ดูท่านยิ้มอยู่พูดไหม เดี๋ยวคะ เบิ่งถ่ายยืนนี่สิ เดี๋ยวยาวคุรูกิรี่ หาวนอนแต่เช้าเนี่ย
<laughs> เหงานอนมีเหงานอน
โอ้ย หาวนอนแต่เช้านี่วะ
เอาคุณแม่อิ่มแล้ว
เอา หนาววะเห็นไหมเห็นไหม เอา
มิงมันเล่นยางไหมมิง มิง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 อ่ะมิงมิง
โอ้ย ถอยมา โอ้ย มา
โอ้โห คุณแม่
อาบน้ำอยู่ในขี้ดินถอย
พี่มิงมิงมาพี่มิง เปาเปา
ไปเลย เล่นขี้ดินบ่ เอา
เปาไปแล้วเปา
มิ่งถอยมามิ่ง
อุ้ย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  อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปใส่วะเฮ้ยเฮ้ยเอาไปใส่นั่น
ไปเล่นขี้ดินทั้งหมด ทาแป้ง โอ้ หุย อาบน้ำเลย
เอาถูคอ เอาถูขี้ไข้คอกัน ถูขี้ไข้คอกัน
มึงมาพี่เอง ไปเสร็จอ่ะ
จอบไปแล้วจอบไปแล้ว
โอ้
มาแล้ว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 
โอ้ยเฮ้ยสูรุด
เอา
ถอยมา
<laughs> โสรุด
เห็นไหมเห็นไหม
คุณแม่โสรุด
มามา เฮ้ย
<laughs>
เปลี่ยนสีน้ำหน่อยไป โอ้ปะ
โอ้คุณแม่จะเล่นทำไมเนี่ย พูดอ่ะ โอ้ไงง่องเลยบ่ะนี่ เอาเอา เอา <laughs> อุ้ยเตะหมดกี่ดิน เออ
เงี้ยวแตก
บังลูกเพิ่นก็เหี่ยวบ่ะนี่ ทั้งเล่นทั้งเหี่ยวบ่ะนี่
เอาเกียร์เราวันนี้
โอ้คุณแม่ ทับใหม่เด้อคุณแม่เอ้ยคุณแม่
ไปเกียร์น้ำกันไป
<laughs> เป่า น้ำรุด
ไปปิดนะไปปิดนะไปปิดนะ
น้ำมันรุด
เอา เหยียบลงเหยียบลง ปะปะ
โอ้ยคุณแม่ เล่นปานเด็กหน่อยเลยคุณแม่นี่
ไปไปมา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  มามา
เอ้ย
มามามา มา
ไม่ต้องถามว่าลูกได้ใครนะคะ
มามา
มิง
เอาน้ำเจ๊กับพากันมอมแมมดิมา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  มา มาดิ เฮ้ย เฮ้ย
ไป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 
มา มันคุณแล้วโอ้เบิ่งตัว เอา
เอายิ่งสิมาเฮ็ดหยังยิ่งสิมานั่งร้องอีกอยู่ <laughs>
เอา
ดูคุณแม่เวลาทำไมตัวใหญ่ยังเลยนี่ฮะปู ปุ่นเอา
เอาลิ้นเข้าไป
ไงหมด
โอ้
ปุ่นตัวแตกอีก
อีก โอ้ย ตาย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 
คุณแม่ได้ลูกบ่นี่คือลูกได้คุณแม่นี่ฮะ
ต้มแม่มนี่เดียว
โอ้
ลุกขึ้นว่ามานี่
ย เอา
นักตูดเนี่ย
โอ้ยเสือสิลูกได้
มาพอแล้ว หมุนมาไป
ไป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 พอแล้วคุณแม่
มามามา
ปุ่นคุณลูกกับพ่อโอ้ย ไง เบิ่งลูกเพิ่นแม่โอ้ย
เป็นบวกเว้ยแบบ
โอ้ยน่ะ คักแถวะ ความสุขนะคะความสุขของช้าง ความสุขของช้าง นี่
โอ้ยมันสูงมาก
เอาแลนไปแล้วนะ โอ้ยเนาะไงง่องเลยคุณแม่นี่
มา
ยังสิไปทางนี้อีกได้บัดนี้เอาสิไปใส่น่ะสิไปใส่บัดนี้เอา
เอา โอ้ย
ฉันสิไปถูตรงนี้
ตะเลือดตะเลือด เอาวันนี้ว่าได้ดิไปเที่ยว
<laughs> นึกว่าจะสิไปเที่ยวติโอ้ยบ่ได้ไปบัดนี้บ่ได้ไป
เฮ้เฮ้ดีนะเห็นไหม มา
คุณ
เห็นไหม นี่หู
โอ้
โอ้
โอ้มันหยังล่ะโอ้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 
เรียนตามกันอยู่ โอ้อันนี้ก็ยังเรียนหมุนใส่หมุนตัวโอ้ยเนาะ
โอ้ยน่ะ มันนี่อันเมืองขี้ต้มติดเต็มโตแล้วก็สิมาแลอัน มาแล่นหาคนในบัดนี้
เรียนตัว หาไม่เทียบเหรอ
แม่เจี๊ยบสงสารเครื่องซักผ้า เพิ่นคันเสร็จแล้วเพิ่นถืกน้ำ เพิ่นถืกน้ำเพิ่นไปเล่นดินเพิ่นก็คันได้บัดนี้
บ่สร้างเขาเป็นถือน้ำเป็นเสือ เกางงแง
คุณแม่ก็เป็นช้างแดง <laughs> คุณแม่เป็นช้างแดง
ไปอีกแล้วเอา เอา เอา ดู จนต้นไม้จะเที่ยง
<laughs> ดูโอ้ยคันแห้งอู้นะมันน่ะอุ้ยคันแรงค่ะโอ้โห ผมคันแห้ง
เอา เอา
<laughs>
เอา แต่มันขั้นอย่างนี้
ทำได้น่ารักน่าชังมากเลยมิ่งอะ
เอาไป
ปุ่น มันเอา โอ้ยอย่าไปเกาเถอะพ่อเปา บ่ได้เครื่องหนังผิวหนังผมดอกครับ บ่มีความรู้สึกดอกครับ
บอนอีหยังกัดมันบ่สนะ อีหยังกัดโอ้ ก็เป็นธรรมชาติแหละครับ ช้าง
ปุ่นอู้อุ้ยอุ้ย <laughs> ก็จะคันแห้ง
ก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมลากันนะครับสวัสดีครับ เอาถู ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับเอาถู